วัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีพฤษภทุกท่านเลยนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้าง ชาวราศีพฤษภ มาดูว่า ในช่วงเวลาที่ทุกคนเข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีพฤษภคะ ขอพลังงานชาวราศีพฤษภค่ะ อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ พลังงานของคุณในช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้าง ชาวราศีพฤษภ สี่ไม้เท้า ชาวราศีพฤษภ ว้าว ราชาถ้วย ชาวราศีพฤษภ คุณกำลัง เจ็ดเหรียญ กรี๊ดสิคะ กรี๊ด สี่ไม้เท้าสวยงามมากเลยนะคะ ว้าว นี่คือสัญญาณของการแต่งงาน นะคะ หรือถ้าไม่ใช่การแต่งงานของชาวราศีพฤษภก็จะเป็นในเรื่องของการเฉลิมฉลองความสำเร็จในเรื่องของงานนะคะ ตำแหน่งหน้าที่การงานใหม่สิ่งใหม่ๆ หรือว่า การเฉลิมฉลองในชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้น ก็อาจจะใกล้เข้าถึงงานวันเกิด birthday ของคุณหรือเปล่านะคะ ชาวราศีพฤษภก็ อวยพรวันเกิดล่วงหน้านะคะ หรือนี่คือสัญญาณ ของการเฉลิมฉลองจริงๆอะค่ะ ความสุขสนาน ความสำเร็จการพบเจอ ความรักออกเดท นะคะ เหมือนออกเดทกับใครบางคน หรือขยับสถานะความสัมพันธ์ หรือว่าการ commitment เกิดขึ้น หรือว่างานใหม่ความสุขสนานใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณชาวราศีพฤษภ และนี่คือ ราชาถ้วย คุณเดินตามหัวใจของคุณ คุณมีหัวใจของคุณที่คุณปรารถนา คุณมีแรงปรารถนาค่ะ คือคุณต้องการ คุณสนุกสนานมากตอนนี้คุณอาจจะรู้สึกว่าตอนนี้คุณมั่นคงบางอย่างแล้วในชีวิตของคุณด้วยชาวราศีพฤษภ และเหมือนกับว่าคุณกำลังเดินตามหัวใจของคุณไปสู่ความมั่งคั่ง เพราะว่านี่คือ7เหรียญ ความมั่งคั่งของชีวิต ความร่ำรวย นั่นอาจจะแบบว่ามองอะไรที่ภาพที่ใหญ่ขึ้น นั่นคือสี่ไม้เท้าที่คุณอาจจะรู้สึกว่าจากตอนนี้เวลาเนี้ยมันเกิดความมั่นคงบางอย่างแล้วนะ มันเกิด balance อะไรบางสิ่งบางอย่างแล้วนะ และคุณก็รู้สึกว่าคุณกำลังเดินตามหัวใจของคุณ คุณกำลังคว้าอะไรบางอย่างที่เป็นความมั่งคั่งที่เกิดขึ้น คือทรัพย์สินของชิ้นใหญ่ อะไรก้อนใหญ่ๆ หรืออะไรบางอย่างที่เป็นการเติบโตในชีวิตที่มากกว่า เหมือนกับว่าคุณอาจจะรู้สึกว่าวางแผนในการเติบโต มีเป้าหมายในชีวิตมากขึ้น มีเป้าหมายใหญ่ขึ้น เพื่อที่จะ ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนนะคะ หรือว่ากำลังทำธุรกิจการขยับขยาย การเติบโตแบบนี้นะคะ มีแนวคิดใหม่ๆ ไอเดียใหม่ๆ ที่จะไปสู่การทำธุรกิจหรือว่าการทำงานหรืออะไรบางอย่างของตัวคุณเองไปสู่ความ มั่งคั่งที่เกิดในเรื่องของการปลูกนะคะ ปลูกร่างสร้างความสำเร็จ ปลูกร่างสร้างสิ่งนั้นที่จะทำให้คุณได้มีเงินไหล เข้ามา มีเงินเก็บได้เก็บเกี่ยว ผลกำไรผลความสำเร็จของตัวเองอะค่ะทุกคน เพราะว่ามันเป็นสื่อในเรื่องของความมั่งคั่งมากๆ ชาวราศีพฤษภคุณมีเสน่ห์อยู่แล้ว คุณมั่งคั่งอยู่แล้ว คุณอดทนอยู่แล้ว แล้วความอดทน การเก็บหอมรอมริบ หรือว่าการเดินตามหัวใจของคุณ อยากมีความฝันสิ่งนู้นสิ่งนี้ อยากเดินตามความฝันให้ได้ สิ่งนั้นกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณชาวราศีพฤษภ สวยงามมากนะคะ ใบแรกก็สี่ไม้เท้าเลย หรือว่าเหมือนกับว่า ถ้าเป็นความสัมพันธ์ก็ต้องเรียกได้ว่าต้องอดเปรี้ยวไว้กินหวาน ระยะทางพิสูจน์ม้า กาลเวลาพิสูจน์ทุกสิ่ง ความสัมพันธ์ก็จะต้องมองไปยาวๆนะคะ ใครที่เข้ามาคุยแล้วยังไม่ได้เจอก็คุยไปก่อนนะคะ หรือว่าถ้าได้เจอแล้วอาจจะมีสเต็ปต่อไปที่จะได้เจออีกครั้ง หรือว่าสานความสัมพันธ์แบบผู้ใหญ่ระยะยาวนะคะ คุณอาจจะเจอใครที่ เป็นทางไกล หรือว่าอาจจะเจอใครที่แตกต่างจากคุณอะไรแบบนี้ด้วยเช่นกัน หรือต่างชาติ หรือว่าเขาคนนั้นเป็นสุภาพบุรุษสุภาพสตรีที่มองความสัมพันธ์ระยะยาว แล้วก็มองความสัมพันธ์แบบมั่นคงนะคะ ว้าว ชาวราศีพฤษภสวยงามมาก ใบแรกสี่ไม้เท้า เป็นไพ่ที่สวยงามมากๆนะคะ ทีนี้มาดูอีกค่ะว่าชาวราศีพฤษภ กำลังจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณอีก ขอพลังงานชาวราศีพฤษภ กำลังจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณอีกคะ เร็วๆนี้กำลังจะเกิดอะไรขึ้นกับชาวราศีพฤษภอีก 6 ดาบ The Chariot นะคะ บางอย่างใกล้เข้ามาแล้วนะ ชาวราศีพฤษภ The Star กรี๊ดสิคะ ต้องกรี๊ด 6 ดาบเกิดขึ้นคุณมาไกล เหมือนคุณกำลัง คุณรู้ว่าอุปสรรคมีแน่นอน คุณรู้ว่าคุณไม่ยอมแพ้ คุณรู้ว่า อะไรบางอย่างกำลังพิสูจน์นะคะ เหมือนคุณกำลังได้เจอโชคดี คุณกำลังได้เจอสิ่งดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณ คุณกำลังออกไปสู่แสงสว่างในชีวิต แล้วคุณก็มีพลังงานที่ดีมาก ชาวราศีพฤษภได้ยินคำว่าจะมีใครมารับคุณในระหว่างการเดินทางของคุณน่ะ เหมือนกับว่าถ้ามีใครมารับคุณแสดงว่า คุณจะได้เจอเนื้อคู่ของคุณในระหว่างการเดินทาง หรือ หรือว่าคุณมีเนื้อคู่ที่เข้ามา support คุณเป็นคู่ชีวิตของคุณ และคนคนนั้นเป็นคนที่ดีมาก เข้ามาให้แสงสว่างในชีวิตของคุณ เข้ามาให้ความสำเร็จ เข้ามาเป็นคนที่มั่นคง คนที่เป็นครอบครัว มั่นคงในความสัมพันธ์ แม้ว่าอยู่ไกล แม้ว่าจะมีความต่างกัน เขาคนนี้จะมา ไม่ว่าไกลแสนไกล ไม่ว่าอยู่ไกลแค่ไหน ไม่ว่ามีความต่างแค่ไหน คนคนนี้เขาจะมา แล้วเหมือนกับว่าตอนนี้ชีวิตของคุณกำลังเดินออกไปสู่ที่ไกลมากๆนะคะ คุณเดินมาไกล คุณอยู่ระหว่างความสำเร็จที่คุณกำลังที่จะได้รับ เพราะนั้นไม่ว่าคุณกำลังเกิดอุปสรรคอะไรในชีวิตอยู่ตอนนี้ คุณกำลังออกไปสู่แสงสว่างในชีวิต ออกไปสู่ความรุ่งเรือง The Star ค่ะ ความรุ่งเรือง รุ่งโรจน์โชติช่วง แสงสว่าง ไม่ว่าจะเป็นงาน เป็นเงิน เป็นสิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเข้ามาหาคุณ เพราะนี่คือ The Chariot Powerful คุณรู้ว่า มันไม่ได้มาง่ายๆเลยในชีวิตของคุณ 6 ดาบ คุณกำลังได้รับข่าวดีจากแดนไกลทางไกล หรือว่าคุณกำลังได้เจอความรักระยะทางไกลนะคะ ใครบางคนจะเข้ามาฮีลจิตใจของคุณ จะได้ คุณกำลังเกิดการฟื้นฟูด้วย อาจจะเป็นการฟื้นฟูทางใจ ทาง วัตถุอะไรแบบนี้ด้วยนะคะ มันรู้สึกแบบนั้น เหมือนกับว่าคุณกำลังได้เจอกับใครในระหว่างการเดินทาง หรือว่าบังเอิญเจอ หรือว่า มันใกล้เข้ามาบรรจบกันแล้วนะคะ ชาวราศีพฤษภอะไรกำลังจะเกิดขึ้นอีก ว้าว 10 ถ้วย ชาวราศีพฤษภ 9 ถ้วย อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีพฤษภนะ ว้าว คุณรู้ไหมว่าอะไรก็เกิดขึ้นกับคุณได้ คุณมาถึงจุดเปลี่ยนชีวิตของคุณ คุณอาจจะรู้สึกว่า คุณไม่คิดว่าคุณจะได้แต่งงานมีลูก คุณอาจจะได้แต่งงานมีลูกนะคะ ความอุดมสมบูรณ์ของชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ เพราะนี่คือ4ไม้เท้า นี่คือ6ดาบ นี่คือ10ถ้วย ถ้าแต่งงานมานานแล้วก็ถึงเวลาวางแผนที่ได้มีลูกด้วยกันอะไรแบบนี้นะคะ แต่การมีลูกคือการเหมือนก็ต้องพยายาม มันหาวิธีอะไรบางสิ่งบางอย่างด้วยเสริมในทางการแพทย์อะไรแบบนี้นะคะ ถ้ามีลูกยากอะไรแบบนี้ หรือว่ามีลูกแบบ อายุที่เยอะแล้วแบบนี้นะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าคุณกำลังได้แต่งงานสร้างครอบครัว คุณกำลังได้เจอคู่แท้คู่ชีวิต เหมือนกับสิ่งที่คุณรอคอยคือความอุดมสมบูรณ์ความสุขจริงๆ คุณสามารถทำสิ่งนั้นได้อะ 7 เหรียญ The Star แล้วก็ ไพ่ใบนี้นะคะ คือเวทมนต์ คุณตื่นรู้พลังงานบางอย่างในตัวเอง คุณมีความสุข คุณเบาสบาย คุณมีความมั่นคงทางจิตใจ คุณมีความมั่นคงทางจิตวิญญาณ คุณมีความเชื่อในพลังงานบางสิ่งบางอย่างในตัวคุณเอง คุณเชื่อในพลังงานในตัวคุณเอง The Chariot ราชาถ้วย The Chariot แล้วก็9ถ้วย ชาวราศีพฤษภคุณกำลังได้เจอใครบางคนที่นำโชคดีมาให้กับคุณ คุณกำลังได้สานความสัมพันธ์หรือพบรักกับใครบางคนที่อยู่ไกลแดนไกลเป็นสุภาพบุรุษสุภาพสตรีที่มีเสน่ห์ เข้ามาเติมเต็มเติมจิตวิญญาณของคุณให้มีความสุขความอุดมสมบูรณ์ ถ้าคุณกำลังมองหาอะไรอยู่นะคะ ชาวราศีพฤษภนี่คือ9เหรียญและนี่คือ10เหรียญ อย่างที่บอกว่าคุณมองหาสิ่งของก้อนใหญ่ บ้าน หรือว่าเงินก้อนใหญ่ และคุณกำลังเป็นแบบนั้น เพราะว่าทางการเงินของคุณกำลังที่จะฟื้นฟู เพราะคุณรู้ว่าคุณมีความสามารถ คุณมีเวทมนต์ และนี่คือ10เหรียญ การเงิน อสังหาเงินก้อน บ้าน คำว่าครอบครัว คำว่าบ้าน คำว่าโปรเจกต์ใหญ่ของคุณ และ9เหรียญด้วย เพราะคุณเชื่อในความสามารถของคุณ เชื่อในความเก่งความฉลาดของคุณ เพราะฉะนั้นคุณกำลังจะเติบโตมาก เรียกได้ว่าตอนนี้ที่คุณมี plan อะไรบางสิ่งบางอย่างในตัวเองที่จะไปสู่เห็นความมั่นคงเห็นไหมคะ ความมั่นคงแล้วคุณเดินตามหัวใจของคุณไปสู่ความมั่งคั่ง เก็บเกี่ยวผลผลิตกำไรอะไรบางอย่างในชีวิตหรือว่าการปลูกร่างสร้างธุรกิจ หรือว่าการต่อยอดในเรื่องของการเงิน สวยงามมาก ว้าว Two of Cups คุณกำลังได้เจอคนรัก คุณกำลังได้เจอความรักความโรแมนติก แล้วเหมือนกับว่าอะไรที่มันเป็นในเรื่องของความห่าง ความเป็นอุปสรรคอะไรในความสัมพันธ์ก็จะได้เหมือนกับว่า ได้กลับมาปรับความเข้าใจจูนกันด้วยนะคะ เพราะว่าอะไรบางอย่างจะเป็น reconciliation แบบนี้นะคะ ว้าว แล้วก็ 9 เหรียญ 10 7 ดาบ 8 ดาบ ว้าว แล้วก็ 6 ไม้เท้า Six of Wands แล้วก็ Six of Swords ใครบางคนกำลังมาหาคุณจริงๆด้วย และ คุณกำลังสู้สู่ความสำเร็จ ถ้าเป็นเงินก้อนใหญ่ ถ้าเป็นบ้าน ถ้าเป็นความมั่งคั่ง คุณไม่ได้มาง่ายๆแน่นอน คุณต้องสู้ต้องลุยจริงๆ 6 ไม้เท้าความสำเร็จ ชัยชนะที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณด้วยความพยายาม ด้วยการคิด ด้วยการวางแผน ด้วยความทุ่มเท สวยงามมากๆ ชาวราศีพฤษภ Two of Cups พลังงานความโรแมนติกของความสัมพันธ์ ขอคำตอบของชาวราศีพฤษภค่ะ ขอคำตอบ Perfect Timing Perfect Timing กำลังมาหาคุณ Not the right time รอจังหวะนิดนึงนะคะ เชื่อว่าการเติบโตในชีวิตของคุณมีจังหวะในการรอคอย การพิจารณาการทบทวนนะคะ การ สังเกตอะไรบางอย่าง การสังเกตสังการบางสิ่ง แล้วก็การตระหนักรู้กับตัวเอง อย่าเชื่อใจอย่าไว้ใจใครง่าย ทุกอย่างต้องใช้เวลานะคะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรที่คือความสำเร็จความมั่งคั่งไม่ได้มาง่ายๆจริงๆนะคะ รอจังหวะ timing หน่อยเนาะนะคะ หรือบางอย่างสถานการณ์ตอนนี้ทำให้เราได้ทบทวนพิจารณาอะไรบางสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นด้วย เชื่อใน perfect timing ค่ะ เพราะว่ามันคือเวลาของคุณ เวลาที่ใช่ของคุณ ชาวราศีพฤษภ ขออีกสักหนึ่งใบ ขยาย not the right time ขยาย not the right time Get more information การเรียนรู้หาข้อมูลเพิ่มเติมการศึกษาหาความรู้ หรือว่าการศึกษาดูใจของความสัมพันธ์นะคะ กว่าที่จะเติบโตไปสู่สิ่งนั้น นั่นคือการทบทวนอะไรบางสิ่งบางอย่างกับตัวเอง ขอบคุณมากๆค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ